สวัสดีค่ะช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Black Desert นะคะ กับแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมนะคะ ประจำวันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ คุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกมของ Black Desert นะคะ ขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop เลยนะคะ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ ID Pass ด้วยนะคะ ใช้แค่ลิงก์ URL เท่านั้นสำหรับเรทราคานะคะ ก็สามารถดูได้ตามนี้เลยนะคะ ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะ เพราะฉะนั้นรบกวนตรวจสอบก่อนทุกครั้งนะคะ แล้วถ้าใครบอกว่าติดตามมาจากช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ก็จะได้รับส่วนลดด้วยนะคะสำหรับยอดเติมมากกว่า 1,000 บาทขึ้นไปนะคะ เอาละค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ คือ ดีนะมันเข้ากับราคานี้พอดี คือแบบสวยมากชุดสวยมาก คือแบบใครไม่ซื้อดิฉันซื้อก่อนแล้วนะคะ คือ เนี่ยมันมีลายมังกรบนผ้าไง ถ้าไม่มีก็คงแบบนะ นั่นแหละ แต่ดิฉันคือโอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ เสียเงิน <laughs> ก็ของแม่บ้านเดี๋ยวว่าจะซื้อให้น้องจาด้วยเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวลองรอก่อน เอาทีละตัวก่อนเนาะ โอเค ไปดูแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมกันนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรให้เรากันบ้างเพิ่มเติมปรับปรุงนะคะสำหรับวันนี้ก็มีหลาย ๆ อาชีพที่เหมือนกับเป็นการแก้บั๊กของ skill นะคะ คนละ 1-2 skill เนาะก็จะมี Ranger Sorceress Berserker Tamer นะคะ แล้วก็ Ninja Wizard Mystic Run Archer แล้วก็ Nova ค่ะ แล้วก็จะมี 2 อาชีพนะคะที่ยาวกว่าอาชีพอื่นก็คือ จะมีมูซาสืบทอดพลังนะคะ ก็มีการปรับปรุงเพิ่มเติมอีกเนาะก็มูซาสืบทอดได้มีการเปลี่ยนแปลงผ่านการอัปเดตล่าสุด โดยหลังจากใช้ทักษะแข็งแกร่งฟันพายุไซโคลนแล้วจะสามารถใช้ทักษะดาบลมสลับตันได้อย่างรวดเร็วผ่านการคลิกซ้าย แต่พบว่าการเชื่อมต่อทักษะดาบลมสลับตันหลังจากใช้ทักษะฟันพายุไซโคลนยังมีความไม่สะดวกอยู่ ซึ่งไม่ตรงกับจุดประสงค์หลักในการปรับปรุงฟังก์ชันการออกคำสั่งและลดระดับความยากในการเล่น ดังนั้นจึงได้ลบการใช้ดาบลมสลับตันผ่านการคลิกซ้ายออก และเปลี่ยนเป็นการเชื่อมต่อทักษะแข็งแกร่งฟันพายุไซโคลนแข็งแกร่งดาบดอกไม้ผลิบาน เพื่อให้เล่นง่ายขึ้นและสะดวกขึ้นนะคะ เขาว่างั้นนะ ก็เป็นประมาณนี้ ต่อไปวาคิรีนะคะนี่จะเป็นวาคิรีสืบทอดนะคะ มีการปรับปรุง skill 3 skill ให้ตีมอมแรงขึ้นค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ หมดแล้วนะคะสำหรับเรื่องอาชีพต่อไปค่ะเป็นบอสศาลาสีดำนะคะแบบปาร์ตี้นะคะ วันเพิ่มเข้ามาใหม่หนึ่งตัวชื่อบีฮยองนะคะก็มีเพิ่มเข้ามา โดยที่บอสตัวนี้จะพิเศษกว่าตัวอื่นยังไงก็เท่าที่สังเกตดูทุกอย่างก็เหมือนกันยกเว้นว่าจะมีได้รับเครื่องรางโดเกบีในระดับโหมดยากหรือท้าทายด้วยนะคะโดยเครื่องรางโดเกบีเนี่ยสามารถ เอาไปแปรธาตุอย่างง่ายกับผลึกแรกกำเนิดนะคะ20 อันนะคะแล้วก็จะ ลุ้นได้รับ fail stack นะคะ ไม่รู้ว่าได้หมดเลยไหมแต่เท่าที่อ่านดูคือรับ1 item ข้างล่างก็คือโอเคลุ้นอย่างไรอย่างหนึ่งนะคะจะเป็น fail stack แต่20ถึง130นะ มันจะคุ้มเหรอเนี่ยผลึกแรกกำเนิด ผลึกแรกกำเนิดก็คือ ไอเนี่ย ที่ทำประกายไฟก็คือที่ไว้ทำอาวุธราชันเนาะเป็นอันเล็กๆตูบก็เป็นที่หาเฟลเพิ่มนะคะแต่โดยส่วนตัวรู้สึกว่ามันจะคุ้มหรอแต่ถ้าใครไม่รู้จะเอาผลึกแรกกำเนิดไปทำอะไรก็เอามาหาเฟลจากตรงนี้ก็โอเคนะเพราะว่า นั่นแหละค่ะ <laughs> เหมือนกับใครมีราชันแล้วอะเนาะอะไรก็เป็นประมาณนี้ โอเค ต่อไป มีการเพิ่ม ภารกิจกิวเข้ามานะคะ ก็ด้วยความที่บอสตัวนี้มันเข้าเนาะมันก็จะมีภารกิจกิวเข้ามามีของให้แลกมีอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะโรงงานปฏิบัติราชวังมีการเปลี่ยนแปลงข้อความเกี่ยวกับฐานการผลิตการแปรรูปให้เป็นโรงผลิตโรงแปรรูปเพิ่มคำอธิบายเกี่ยวกับรายการ item ที่ใช้ระยะเวลาการผลิตนานปรับปรุงคำอธิบายปุ่ม refresh รายการสินค้านะคะเพิ่มสีให้แก่คำอธิบายบางส่วน ปรับปรุงคำแนะนำเมื่อตรวจสอบอัตราที่เลือกของแต่ละสินค้านะคะบลาบลาบลาแล้วก็วันนี้มีการเพิ่มอีโมติคอนบอสสาราสีดำเมืองฮวังแฮเข้ามาด้วยนะคะ ก็สามารถ เอาหลักฐานการกวาดล้างนะคะไปแลกได้เลยนะคะใช้10อัน อยู่ใน UI รวมทรัพย์สินนะงับก็จะมีเนี่ยก็จะเป็นตามบอสต่างๆนะคะ ซึ่ง สามารถซื้อในร้านค้าเพร์ลก็ได้นะคะถ้าใครแบบไม่ได้ลงสารดำก็สามารถไปซื้อได้แต่ว่าถ้าใครลงอยู่หรือไงก็ไม่รู้จะแลกอะไรก็เอามาแลกเจ้าพวกนี้ก็ได้นะคะก็สามารถหาได้2ทางนั่นเอง โอเค วันนี้ก็ได้ทำการลบค้อนแสนประณีของเจหรือว่าค้อนสีฟ้าค้อนตีประดับนะเรียบร้อยแล้วนะคะก็ หากท่านทำการจำหน่ายไอเทมนี้นะคะแล้วยังไม่ได้รับเงินจะมีการเก็บเงินให้ผ่านทางการปิดปรับปรุงหากใครซื้ออ่ะโอเคก็คือง่ายๆคือถ้าใครขายออกไปแล้วอะแล้วยังไม่ได้กดรับเขาก็จะเอาเงินให้เฉยๆนะคะไม่ได้มีชดเชยอะไรนะคะเพราะเขาประกาศออกมานานมากๆแล้ว แล้วก็ ใครที่ซื้อไว้นะคะก็โดนยกเลิกจองซื้อไปนะคะ แต่ของเรามีแต่ค้างตลอด <laughs> โอเคต่อไปที่เหลือก็จะเป็นปรับปรุงไอคอนอะไรประมาณนี้แล้วก็ ต่อไป monster ค่ะวันนี้นะคะแหล่งผู้กบดาน แหล่งกบดานผู้ติดตามความมืดมิดนะคะได้รับการปรับปรุงใหม่ ก็ ง่ายๆเลยก็คือจากพลังโจมตีเพิ่มต้องบอกว่าจาก310เพิ่มเป็น330นะคะขั้นต่ำแล้วก็พลังป้องกันเป็น430โดยเพิ่มไอเทมเข้าไปด้วยนะคะก็จะมีโอกาส drop ต้นกำเนิดแห่งการสะสมความมืดและน้ำบริสุทธิ์ความอิ่มหนำก็คือที่เพิ่มเฟลลูกเล็กลูกใหญ่นั่นเองแล้วก็ drop อะไร กล้องส่องทางไกลดัดแปลงของลาฟี่เมดเบลเทนด้วยนะคะมีโอกาสได้อะไรได้อะไรกล้องส่องทางไกลนั่นแหละ แล้วก็เพิ่มอัตราการ drop item นะคะชิ้นส่วนผ้าที่เปื่อยยุ่ยนั่นเอง ก็จะ คือง่ายๆคือ drop ขยะเพิ่มขึ้นนะคะจาก 4-5 เป็น 10-10 10-12 อันแต่ว่า ถ้าใครจะใช้อากริสเนี่ยอากริสก็ใช้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะง่ายๆก็แบบเพิ่มขึ้นอีก ก็ ต้องไปลองดูนะต้องไปลองว่าที่เขาปรับแบบจำนวนขยะให้เนี่ยมันจะทำให้ได้เงินเยอะขึ้นกว่าเดิมไหมโดยส่วนตัวแม่บ้านไม่เคยไปฟาร์มที่นี่นะคะก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าชั่วโมงหนึ่งเนี่ยได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ถ้ามีโอกาสจะไปลองนะคะแต่เดี๋ยวต้องค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งไม่รู้จะได้ลองไหมนะ <laughs> ต่อมีการปรับปรุงโคมไฟแห่งเดเคียให้นิดนึงนะคะก็คือปรับให้ สรุปก็คือ ปรับให้เวลาเปิดใช้นะคะใช้แค่1นะคะไม่ลด20แล้วเนาะแล้วก็เนื่องจากด้วยการเปลี่ยนแปลงอันนี้นะคะก็เลยทำให้ มี monster 2ที่ที่จะแบบปรากฏตัวทันทีหลังจากเปิดใช้เลยนะคะก็จะเป็นยักษ์ตาเดียวโคมไฟเดเคีย1กับหุบเขาโอลุนนะคะโคมไฟ1และ2นะคะ โอเค แต่สรุปก็คือไม่ว่าเราจะไปกดใช้ที่ไหนก็คือจะลดความทนทานแค่1แล้วนะคะซึ่งปรบมือค่ะอันนี้คือดีมาก โอเค ต่อไปเป็นเรื่องสงครามฐานและครอบครองนิดๆหน่อยๆนะคะก็คือมีการแก้ไขรายการในสงครามรูปแบบก่อสร้างนะคะบลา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 ประมาณนี้ ในกรณีที่ถ้าเกิดแบบมีเจ้าของปราสาทเลือกกันนะคะ โอเค จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับแพทวันนี้เดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันนะคะ ว่ามีอะไรให้เรากันบ้างไปเลยฟิวกิจกรรมเปิดคลังกลุ่มการค้าชาคาทูถึง 12 ธันวาคมนะคะ กิจกรรมนี้เริ่มวันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะ ตอน 5 ทุ่มนะทุกคน ก็คือวันศุกร์ป่ะไอเดี๋ยววันที่ 28 นี่ มันเริ่มวันเสาร์ 5 ทุ่มนะอันนี้ ก็จะมี NPC ชื่อเดลูสนะคะ จะมายืนอยู่ตรง คอกม้าข้างล่างหมู่บ้านเวเรียนะคะ ประมาณนี้สุดของมัน เขาจะเอาของมาขายนะคะ ซึ่งส่วนตัวมองว่าแพงมาก <laughs> ถ้าใครมีงบประมาณอยู่ก็มาซื้อกันได้นะคะ แต่ถ้าถามแม่บ้านมองว่าแพงมากแพงโคตรโคตรแพงเกิน <laughs> เดี๋ยวมา ดูรายการนิดนึงของกามอสนะคะ สามารถซื้อได้ตะกุละ3ครั้งอันละ 2,400M นะคะ กระถางธูปเรียกความฝันนะคะ ซื้อได้ตะกุละ3ครั้ง 2,400M เช่นเดียวกัน กล่องเลือกรับเครื่องมาของดโล วายุธรณีและทะเล ได้ตะกุละ1ครั้งราคาอันละ 1,800M ค่ะ แล้วก็มีเฟลสแต็กให้นะคะ ตั้งแต่150ขอไล่จากล่างแล้วกัน จากตั้งแต่ 70 80 90 100 120 แล้วก็150 นะคะ ซึ่ง แพง 150 <laughs> เนี่ยต้องใช้เงินทั้งหมด 2,100M เลยนะคะ 120 ก็ 1,200M แล้วก็มีใบไม้ดำแห่งคาทูรัสกับใบไม้สีเหลืองแห่งคาเอาไว้ทำชุดลาโอเจอก้านะคะแลกได้จาก100 อันเลยอันละ 160M นะคะ ถ้าถามแม่บ้านนะว่าไหนคุ้มแม่บ้านว่ากว่านี้แหละ quest สร้างชุดลาโอเจอก้าเนี่ยใครไม่มีแบบไม่มีดวงอะไปฟาร์มแล้วมันไม่ drop อะมาซื้อเลยอันนี้แก้ปัญหาด้วยเงินไปเลยจบๆได้เลยนะคะ แล้วก็ มีรูปปั้นคารันด้าคารันจาโนเวอร์นะคะ เอาไว้ไปกด buff เนาะก็ราคาอันละ 1,600M นะคะ มีครูทุมด้วย แล้วก็ผลึกแห่งการเปลี่ยนแปลง สามารถได้รับใบแปลงร่างแต่ละชนิดนะคะในปุ๊บปุ๊บอันนี้ก็ราคา 80M ได้ตะกุละ3ครั้งห่อเหรียญตาอีกาดำ20แลกได้20 อันนะคะห่อละ500 อัน อันละ 80M แล้วก็กล่องน้ำหอมแห่งความกล้าหาญ 50M นะคะ รอยเท้าของป่าไม้อันแข็งแกร่ง 40M แลกได้10 ครั้ง แล้วก็มีกล่องอันโชติช่วงของชาคาทู นะคะหาแลกได้5ครั้ง อันละ 400M กล่องโชติช่วงของชากล่องโชติช่วงของชาคาทูเฉยๆ 240M ได้5ครั้งเหมือนกัน แล้วก็มีระยะวิทยาของชาคาทูชีวิต แล้วก็ต่อสู้อันละ 80M แลกได้5ครั้งเช่นเดียวกัน แล้วก็มีกล่องชาคาทูที่ล้ำค่าและ พิศวงนะคะ อันละ 64M กับ 40M แลกได้5ครั้งเช่นเดียวกัน เซ็ตเครื่องเรือนชาคาทู 1,300 M 1,400 M มาตีไปกลมๆ <laughs> แล้วก็มีนู่นนี่นั่นอัตรา drop กล่องกีบดอกไม้หญ้าประกายเพลิงเอาไว้เอาเวกมานะคะเอาเวกมา9นะกล่องเชื้อเพลิงที่ไม่เสถียรของมานี่อะไรประมาณนี้นะคะราคาก็จะลดลงมาเรื่อยๆ คือของมันดีค่ะแต่โดยส่วนตัวมองว่าแพง ถ้าถามแม่บ้านนะ เขากามอสเนี่ยโอเคถือว่าถ้าใครอยากได้จริงๆแนะนำอยู่เพราะว่าแลกได้3ตัวอารมณ์เหมือนเอาเงินแก้ปัญหาแต่น้องแพงมากเพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อต่อจากคนอื่นที่เขา drop มาในตลาดซื้อขายมันแค่ 1,000 เองก็เลยอย่างที่บอกอันนี้คือถือว่าแพงแต่ถ้าใคร ชอบน้องจริงๆอันเนี้ยแนะนำให้ซื้อค่ะอารมณ์แบบว่าจะเอาอ่ะมันก็ใช้เงินแก้ปัญหาได้ส่วนกระถางธูปก็ถือว่าแพงเหมือนกันทำเองก็ราคาประมาณเนี้ย ถ้าทำเองซื้อของเองหมดเลยนะก็ราคาพอๆกันเลยก็เลยแบบแพงค่ะ <laughs> เซลล์สแต็กนี่ยิ่งแพงใหญ่เลยทุกคนแพงเกิน แต่ก็นั่นแหละนะ โอเค สุดท้ายแล้วทางนี้ทางนั้นอันไหนถ้าคุณอยากได้นะคะก็คิดซะว่าเป็นการเอาเงินแก้ปัญหาละกันเนาะถึงแบบแม่บ้านจะบอกว่าอันนี้แพงก็อันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็จากการประเมินอะไรคร่าวๆนะคะแต่ถ้าสมมติว่าคุณจะเอาจริงๆแล้วคุณมีงบพอคุณก็สามารถซื้อได้เลยนะคะ แต่อย่างที่บอกก็คือถ้าถามแม่บ้านว่าจะแนะนำอันไหนก็นั่นแหละก็คือ <laughs> ส่วนตัวไม่แนะนำ Failstack นะคะ ไม่ค่อยแนะนำ Failstack สักเท่าไหร่มันค่อนข้างแพงไปหน่อยแล้วก็อย่างเกราะม้าคอกดันโลเนี่ยมันสามารถหาจากทางอื่นก็ได้แม่บ้านคิดว่า 1,800M มันก็แพงไปหน่อยเนาะแต่ถ้าใครอยากได้จริงๆก็อย่างที่บอกนะคะทุกอย่างถ้าคุณอยากได้จริงๆก็มันเป็นเงินของคุณเนาะก็ไปลองตัดสินใจกันดูนะคะก็จะประมาณนี้จ้าสำหรับกิจกรรมนี้ปึ๊บต่อไป อันนี้ ขอพูดไปเลยนะคะก็คือเป็นกิจกรรมลดราคาแพ็กเกจและ bundle เนาะกลับมาอีกแล้วให้ถึงวันที่5ธันวาคมนะคะก็1อาทิตย์เท่านั้นนะ ใครเคยซื้อไปแล้วก็เขายังไม่ได้รีนะคะแล้วก็ไม่รู้จะรีน่าจะรีไม่รู้ว่าอาจจะเป็นมกราละมั้งก็ต้องรอกันต่อไปสำหรับใครยังไม่ได้ซื้อก็แนะนำให้ซื้อนะแล้วก็สำหรับคนที่ซื้อเป็นแพ็กเกจแนะนำให้ไล่จากแพ็คเล็กขึ้นมาแพ็คใหญ่นะคะส่วน bundle เนี่ยไม่ต้องเรียงอะไรก็ได้นะคะ ซื้ออันไหนก่อนก็ได้ แล้วก็ของ Steam ก็มีเหมือนกันนะคะลดราคาเหมือนกัน ถ้าถามว่าแพ็กเกจกับ bundle มันคุ้มค่ายังไงเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนะคะ แพ็กเกจกับ bundle มันคุ้มตรงนี้เนอะก็คือมันลดราคาอย่างเงี้ยมันได้ pearl ด้วยแล้วมันก็ได้คูปองลดราคาด้วยค่ะคือของข้างในมันเกินอยู่แล้วแล้วพอมันลดราคาอีกมันยิ่งจึ้งเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็แล้วแต่คนจะตัดสินใจนะคะว่าคุณจะซื้อแพ็คไหนดีแล้วก็อย่างกล่องห่อคูปองอันเนี้ยถ้าเกิดยังไม่แกะเอาง่ายๆได้มาเป็นกล่องอะแล้วยังไม่เปิดอะมันเก็บได้นะคะแต่ถ้าคุณเปิดแล้วมันจะมีกำหนดเวลานะแจ้งเตือนนิดนึงสำหรับกล่องห่อคูปองนะคะ ถ้ายังไม่ใช้แนะนำว่าอย่าเพิ่งเปิดเพราะมันจะมี3ใบข้างในนะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูกิจกรรมต่อไปกัน กิจกรรมจงตามหาหลักฐานการทดลองของมานี กิจกรรมนี้ถึง1ธันวาคมนะคะ สวัสดีท่านนักผจญภัยค่ะคือ GM ยอดนักสืบข้อคงจะได้ยิน ถ้าคนจะได้ยินเรื่องของมานีแล้วสินะบลาบลาบลา ให้เราตามหา มานีนะคะ ก็จงสำรวจหลักฐานที่เกี่ยวกับการทดลองของมานีในโลกของ Black Desert นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับข้องกับมานีก็ขอให้เป็นมานีก็เอาหมดเลย ให้เราไปตามหา item monster เสื้อผ้าพื้นที่เรื่องราวเบบ แชร์หลักฐานที่เราได้มาลงในแกลเลอรี่รูปนะคะ ก็ไปตามหามานีอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับมานีแล้วก็ไปลงถ่ายรูปลงเว็บบอร์ดนะคะ แล้วก็วงเล็บว่าเบาะแสการทดลองของมานีแล้วก็กรอกชื่อตำแหน่งของหลักฐานด้วยนะคะ และการคาดเดาของเรามาได้เลยแบบสั้นๆนะคะ มาร่วมเล่นเป็นเหมือนแบบนักสืบโคนันกันเลยประมาณนี้ ก็อย่าลืมตั้งเป็นสาธารณะด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคเมื่อกี้บอกผิดนิดนึง คือเขาให้อัปโหลดรูปลงในเกมนะคะ ซึ่งมันจะอยู่ตรงเมนูเข้าไปที่ AXC แล้วไปตรงที่ Community นะคะ แล้วก็แกลเลอรี่รูปนะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะไม่ใช่ลงในเว็บบอร์ดนะคะ ขออนุญาตนิดนึง อันนี้แม่บ้านบอกผิดไปนิดนึง แล้วก็ตั้งชื่อหัวข้ออย่างที่บอกเลยเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ทุกคนที่เข้าร่วมนะคะ ก็ หากมีการรวบรวมหลักฐานของมานีจากคณะผจญภัยทุกท่านได้ 100 อันขึ้นไป จะมีการเปิดเผยความลับของมานีเพิ่มเติมทาง GM Note ด้วย โดยทุกคนจะได้รับกล่องวิจัยสุดพิเศษของมานีกล่องเชื้อเพลิงที่ไม่เสถียรของมานี10 อันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ กล่องวิจัยสุดพิเศษของมานีข้างในมีสเกลความทรงจำ30 อัน แล้วก็ชิ้นส่วนผลึกดำแหลมคม 20 อันนะคะ โอเค ต่อไปกิจกรรมก้าวสู่สนามรบแดงน้องเรื่องถึงเวลาโฟกัสสนามรบแดงแล้วนะคะ ถึง 4 ธันวาคมนะคะ ก็ เข้าร่วมสนามรบแดงนะคะ ในช่วงเวลา ตอน 1 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะคะ ของทุกวันต่อสู้กันอย่างดุเดือดในสนามรบแดงบลาบลาบลาแล้วก็ถ้าเกิดใครชนะเราก็จะได้รับรางวัลสะสมข้างในนะคะ ก็จะมีชนะ1ครั้งได้รอยเท้าของป่าไม้อันแข็งแกร่ง5อัน ชนะ2ครั้งได้น้ำยา elixir แห่งทะเลลึก5อัน 3ครั้งได้คัมภีร์เพิ่มตากระดอกไอเทม10อันนะคะ4ครั้งได้น้ำมันแห่งอมตะเสื่อมโทรม12อัน5ครั้งได้ flame stack 100 6ครั้งได้น้ำบริสุทธิ์แห่งรุ่งสาง5อันเอาไว้ตีบวกคาราจาร์ด7ครั้งได้รอยเท้าของป่าไม้10อัน8ครั้งได้ flame stack 110นะคะแล้วก็หินคอน500อันสำหรับชนะ9ครั้งชนะ10ครั้งได้ flame stack 120จ้า ก็จะเป็นประมาณนี้โอเคกิจกรรมก็มีเพียงเท่านี้นะคะมี หมดแล้ว อ่ะ โอเค ถ้าเกิดใครยังมีคำถามอะไรอยู่หรือแม่บ้านตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ใครอยากจะสนับสนุนช่องแม่บ้านสามารถสมัครสมาชิกได้เลยนะคะ หรือว่า donate ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ดูได้ใต้คลิปเลยนะ ถ้ายังไงวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย